แม้ว่าจะมาถึงเรามันอาจจะอ่อนกำลังลงไปแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าพอมาทีไรเนี่ยแม้จะเป็นหางพายุ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ฝนตกน้ำท่วม
ถูกต้อง
แล้วที่ท่วมกันอยู่จะยังไงต่อใช่ไหมคุณผู้ชมตอนนี้เวียดนามหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีที่กำลังจะขึ้นฝั่งเวียดนามปรากฏมันทวีความรุนแรงมากขึ้นคุณผู้ชมมากกว่าตอนถล่มฟิลิปปินส์จนมีคนเสียชีวิตไปหลายสิบคนนะครับ
ค่ะ
สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของเวียดนามบอกว่าช่วงแปดโมงเช้าวันนี้พายุไต้ฝุ่นคัลแมกีมีความเร็วลมที่ศูนย์กลางเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ห่างจากเวียดนามเนี่ยประมาณสี่ร้อยแปดสิบกิโลเมตรซึ่งตอนที่ถล่มฟิลิปปินส์เนี่ยความเร็วลมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเองนะฮะ แล้วหลังจากนั้น เก้าโมงสี่สิบ ที่ผ่านมาไต้ฝุ่นคัลแมกีเพิ่มอีกฮะ จากหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกลายเป็นทะลุสองร้อยไปแล้วครับสองร้อยสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงและขยับเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามมากขึ้น อยู่ห่างจากฝั่งเพียงสามร้อยกิโลเมตรคาดว่าไต้ฝุ่นลูกนี้จะขึ้นฝั่งตอนกลางของเวียดนามภายในหนึ่งทุ่มของวันนี้นะครับซึ่งชาวเวียดนามเองก็เตรียมตัวรับมือกับการมาของไต้ฝุ่นลูกนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ฮะเร่งตัดต้นไม้ตามละแวกบ้านที่เสี่ยงต่อการหักโค่นเดี๋ยวลมพายุมันมาใช่ไหมฮะบางคนก็เร่งเติมน้ำใส่ภาชนะต่างๆให้เต็มเอาไปวางทับหลังคาไว้เดี๋ยวหลังคาปลิว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะขณะที่ผู้ใช้โซเชียลมีเดียในเวียดนามก็แชร์คลิปนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ฮะ น่ารักมาก คือไปเที่ยวเวียดนาม
ค่ะ
เห็นคนเวียดนามกำลังเดือดร้อนก็ไปช่วยตำรวจช่วยทหารเวียดนามขนกระสอบทรายในพื้นที่เสี่ยงกลายเป็นภาพของน้ำใจนะฮะที่เกิดขึ้นในยามคับขันที่ประเทศเวียดนามส่วนตามร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆหลายคนบอกว่าโอ้โหนี่แน่นขนาดเลยฮะคนเนี่ยพามาซื้อของกักตุนไว้ จนบางร้านเนี่ยบางชั้นวางสินค้าแทบจะไม่มีของขายเลยนะฮะหมดเกลี้ยงไปเลยทีเดียวนะครับแล้วสิ่งที่ทางการเวียดนามเป็นกังวลเพิ่มเติมก็คือเรือประมงเวียดนามหลายสิบลำยังดื้อฮะไม่ยอมกลับเข้าฝั่งคาดว่ามีจำนวนประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ลำด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางการเวียดนามเนี่ยเขาทำอะไรนี่ เขายิงพลุสัญญาณสีแดงขึ้นสู่ท้องฟ้าตลอดทั้งคืนให้เรือประมงที่ยังอยู่ในทะเลเนี่ย
ค่ะ
กลับมาได้แล้วกลับมากลับมาเดี๋ยวพายุมันมาเนี่ยคุณจะไม่ไม่ไหวนะเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าณขณะนี้เนี่ยเรือประมงของเวียดนาม
ค่ะ
หายดื้อหรือยังกลับเข้าสู่ฝั่งแล้วหรือยังนะฮะคือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัย
ค่ะ สามสิบถึงห้าสิบ ลำเนี่ยอาจจะหมายถึงเป็นอีกเป็นร้อยๆชีวิตเลยที่อยู่บนเรือประมงนะคะ
ครับ
เพราะว่านี่คือที่เวียดนามเนี่ยเตรียมตั้งรับ แต่ถ้าดูความเสียหายที่ฟิลิปปินส์เนี่ยล่าสุดสำนักข่าวรอยเตอร์เพิ่งรายงานเข้ามาเลยนะ คุณผู้ชมว่าความสูญเสียล่าสุดจากพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีที่ฟิลิปปินส์เนี่ยยอดสูญเสียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเสียชีวิตล่าสุดนะคะ
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสี่ คนนะคะ
คือทะลุร้อยแล้ว
แล้ว ทะลุร้อยไปแล้วไม่พอเนี่ยยังสูญหายก็ทะลุร้อยนะคะ
ครับ อืม
สูญหายอีก หนึ่งร้ ยี่สิบเจ็ด คน นี่คือความรุนแรงของไต้ฝุ่นคัลแมกีที่ขณะนี้มุ่งหน้ามาที่เวียดนามและใกล้ไทยเหลือเกิน
ครับ
โดยเฉพาะไทยเนี่ยพรุ่งนี้ก็เจอฝนแน่ๆแล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าเรารับอิทธิพลด้วยนะคะ พายุก็จะเข้าไทยเหมือนกันนะคะ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนนี้อีสานเนี่ยเตรียมรับมือเลย
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ